อีกแล้ว ต้องมาเจอการ์ตูนเหี้ยอะไรอีกแล้วเนี่ย คำเตือน ผู้ดำเนินรายการเป็นคนหยาบคายและน่าโหดมากๆ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ และสตรีมีครรภ์ควรเกา สวัสดีครับ เราก็ไม่ได้เจอกับรายการการ์ตูนสยอง กันมาสักพักแล้วนะครับ จนวันนี้เนี่ยผมได้เจอหนังสือการ์ตูนเรื่องหนึ่ง ในร้านหนังสือการ์ตูน แล้วมันทำให้ผมนึกขึ้นได้ว่า เฮ้ย เรื่องนี้กูเคยอ่านนี่หว่า นั่นก็คือ Boku ga Shinu dake no Hyakumonogatari หรือชื่อเรื่องภาษาอังกฤษ ชื่อว่า Hundred Ghost Stories of My Own Death หรือชื่อภาษาไทยชื่อว่า ร้อยตำนานสยองที่มีผมตายเพียงคนเดียวครับ การ์ตูนเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่ผมอ่านมาสักพักละ ในญี่ปุ่นเองก็ดีหรือว่าในตัวแปลภาษาอังกฤษเองก็ดีเนี่ย มีไปจนถึง สี่สิบหก chapter แล้วมั้ง แต่ในไทยเนี่ยผมเพิ่งเพิ่งเจอเล่มเดียว แล้วในจิตวิญญาณของคนอ่านการ์ตูนนะครับ การอ่านการ์ตูน อีบุ๊กเองก็ดีหรือว่าไปอ่านเถื่อนเองก็ดีเนี่ยครับ มันก็ยังมีความโหยหาที่จะซื้อตัว hard copy หรือว่าตัวหนังสือเนี่ยมาเก็บไว้เป็นครอบครองนะครับ อ่ะผมยังไม่ได้แกะเลย แล้วก็จะไม่แกะมันอีกเด็ดขาด เพราะว่าผมจะเก็บไว้สะสม ตัวเล่มไทยเนี่ยเราได้ค่ายพิมพ์สยามอินเตอร์คอมิกส์ ออกมาตีพิมพ์หนังสือการ์ตูนเรื่องนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ทุกคนวางใจได้ว่าเราไม่ต้องไปขนขวายตามหาหนังสือการ์ตูนเล่มไทย resale ราคาแพงเหมือน เรื่องเรื่องหนึ่งที่สำนักพิมพ์สำนักพิมพ์หนึ่ง เอาออกมาตีพิมพ์ในจำนวนจำกัด เพราะฉะนั้นทุกคน สบายใจได้ครับ อ่ะเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า เรื่องอ่าร้อยตำนานสยองที่มีผมตายเป็นคนเดียวเนี่ย ขึ้นต้นด้วยการที่มีเด็กน้อยคนหนึ่ง ชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้ครับ คือตั้งแต่อ่านมาเนี่ยผมยังจำชื่อตัวละครหลักไม่ได้เลยนะ เพราะว่า ตัวละครหลักเนี่ยมันไม่ค่อยได้มีความ สำคัญอะไรขนาดนั้น ถึงจะมีเมนชั่นชื่อของอ่าตัวเจ้าเด็กตัวเนี้ยขึ้นมาสักครั้งสองครั้งเนี่ยแหละแต่ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน หนังสือเล่มนี้เกี่ยวกับตำนานของญี่ปุ่นครับ ที่เป็นความเชื่อกันมาช้านานแล้วนะว่า การที่เล่าเรื่องผีหนึ่งร้อยเรื่อง พร้อมกับเทียนร้อยเล่มเนี่ยหลังจากเล่าจบร้อยเรื่องมันจะเกิดเรื่องไม่ดี หรือเรื่องอ่าเหนือธรรมชาติเกิดขึ้น ผมว่าใครหลายๆคนที่ตาม culture ญี่ปุ่นกับตามช่องเรื่องผีอย่างคืนพุธมุดผ้าห่มเนี่ยอาจจะคุ้นชินกับ คอนเซปต์ของเทียนร้อยเล่มอยู่แล้วนะครับ ใช่ครับ แล้วการ์ตูนเรื่องนี้ก็เกี่ยวกับการที่มีเด็กคนหนึ่งออกมานั่งเล่าเรื่องผีร้อยเรื่อง แต่ไม่ได้มีการเป่าเทียนใดๆนะเป็นเรื่องสยองเรื่องสั้น หนึ่งร้อยเรื่องร้อยเรียงกันเป็นการ์ตูนหนึ่งชุดครับเรื่องสั้นหลายๆตอนในการ์ตูนเนี่ยมันก็ มีทั้งดีแล้วก็มีทั้งที่อะไรวะอีหยังวะอ่านไม่รู้เรื่องบ้างอ่านแล้วขนลุกขนพองบ้าง แต่ ผมว่าเนื้อเรื่องหลักจริงๆมันเนี่ยเนื้อเรื่องที่ร้อยเรียงเรื่องราวหนึ่งร้อยเรื่องเข้าด้วยกันเนี่ย น่าสนใจกว่าเยอะครับตอนแรกเนี่ยผมก็อ่านการ์ตูนเรื่องนี้ด้วยความที่อ่ะมันก็คือการ์ตูนผีมันคือการ์ตูนผีหนึ่งร้อยเรื่องมึงสัญญาว่ามึงจะเขียนหนึ่งร้อยเรื่องตอนนี้อ่านไปแล้วสี่สิบกว่าเรื่องละมาถึงครึ่งเกือบครึ่งทางละ มันก็เฉยๆแหละแต่ อะไรไม่รู้ดลใจให้ผมกลับไปอ่านการ์ตูนเรื่องนี้ใหม่ครับ แล้วรอบเนี้ยผมกลับไปโฟกัส ที่อีกจุดหนึ่งจุดไฮไลท์ที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามเพราะว่า ตัว panel หรือตัวหน้ากระดาษในตัวหนังสือการ์ตูนเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับตัวเรื่องสั้น ที่เอามาให้ทุกคนได้อ่านกัน แต่พอผมอ่านไอ้บทซ่อนที่อยู่ในเรื่องเรื่องนี้ อ่านต่อๆไปต่อๆไปต่อๆไปเรื่อยๆเนี่ย <coughs> มันทำให้ผม พูดไม่ออก ในหลายๆนัยยะเพราะอะไรนั่นแหละครับ ไอ้เจ้าตัวหลักเจ้าเด็กน้อยตัวเนี้ยที่ทุกคนมองข้าม ที่ทุกคนเห็นว่าเป็นแค่คนที่มานั่งเล่าเรื่องหนึ่งร้อยเรื่องให้ทุกคนได้ฟังเนี่ย จริงๆแล้ว เขามีชีวิตที่น่าสงสารมากๆเลยครับหลายๆคนอาจจะเคยดูคลิปเก่าๆของผมนะอย่างโอยาซึมิปุนปุนเองก็ตามที่เป็นการ์ตูนเกี่ยวกับชีวิตของผู้ชายคนหนึ่งตั้งแต่อนุบาลยันโตเนี่ย มีความ dark มีความผิดหวังมีความนู่นนี่นั่นเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตของเขาเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ แต่ไอ้เจ้าเด็กเนี่ย หนังสือเล่มนี้ได้เล่าแค่ช่วงชีวิต ช่วงหนึ่งที่เขาได้มาเล่าเรื่องหนึ่งร้อยเรื่องให้เราได้ฟัง แต่มันมีหลายๆตอนมากเลยที่ทำให้ผมได้แบบสะอึก พูดไม่ออก บางตอนถึงกับขั้นแบบ เฮีย คนเป็นพ่อแม่มึงทำอย่างนี้กับลูก จริงๆเหรอวะ มันจุกอกมัน มันจุกอกมันพูดไม่ถูกแล้วมันรู้สึกน่าสงสารมากๆเลยครับคือผู้เขียนเนี่ย Anji Matono เนี่ยครับได้แทรกความ dark ที่ dark ยิ่งกว่าอะไรทั้งสิ้น ไว้ใต้เรื่องสยองที่ทุกคนคิดว่าแม่ง dark แล้วอะเอาไว้อยู่ในการ์ตูนเรื่องนี้เว้ยคืออย่างหลายๆตอนที่ เด็กคนนี้ออกมาเล่าอย่างตอนแรกๆประมาณ เจ็ดแปด ตอนแรกๆเนี่ยอย่างในเรื่องนี้มีประมาณสิบ สิบตอน เจ็ดแปด ตอนแรกๆเนี่ย มัน ก็เป็นเด็กใสๆคนหนึ่งที่มาเล่าเรื่องผีก่อนนอนให้ทุกคนได้ฟังกัน เขาเหมือนจะแบบ break the fourth wall หรือว่ากำแพงมิติที่สี่เนี่ยแล้วมาคุยกับตัวของนักอ่านถูกไหม แต่อันเนี้ยมันเหมือนกับว่าเป็นเด็กคนนึงเป็น amateur คนหนึ่งที่ตั้งกล้องทิ้งไว้เว้ย แล้วโชว์ชีวิตของเขาณตอนที่เขาเล่าเรื่องผี ให้เราได้ได้ได้ฟังได้อ่านกันนะ แต่เขาลืมคัดกล้องเว้ย แล้วเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในบ้านของเขาอะมันถูกบันทึกอยู่ในหนังสือเล่มนี้ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในในในบ้านของไอเด็กคนเนี้ยคือแม่งเหี้ยเลยอะคือถ้าลองเอาตัวเองไปเชื่อมโยงกับตัวละครหลักอย่างไอ้เจ้าเด็กเนี้ย โอ้ เป็นผมผมไปนานแล้วเว้ย เป็นผมแบบทนไม่ไหวอะอยู่ไม่ได้จริงๆอะอ่ะผมขอยกตัวอย่าง เจ้านี่มีน้องสาวคนหนึ่งครับ เป็นน้องสาวที่ดูอายุจะห่างกันประมาณ สองสาม ปีนั่นแหละ แต่น้องสาวคนนี้ไม่มีความเกรงใจพี่ชาย ไม่ไม่มีความอะไรเลยก็คือเหมือนทั้งบ้านอะอ่าไฮรักี้หรือความความยิ่งใหญ่ของคนในบ้านก็คือ พ่อแม่น้องสาว แล้วเป็นตัวพี่พี่ชายเนี่ย ที่อยู่จุดต่ำสุดของห่วงโซ่อาหารที่อยู่ในบ้านหลังนี้เลยเว้ย โอ้ คือ อืม อืม อ่านแล้วแบบ รู้สึกว่า เชี่ย ชีวิตคนคนหนึ่งแม่งต้องตกต่ำได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ เด็กคนนี้ตกต่ำขนาดไหน เด็กคนนี้ต้องทำตัวเป็นเด็กดี ต้องทำตัวเป็นนักเรียนที่ดี พอได้เกรดหนึ่งร้อยเต็มได้เกรด A เนี่ย เอาไปโชว์คุณพ่อคุณแม่ ก็ได้รับความเอ็นดู ได้รับความชื่นชม แต่ในขณะที่ใช้การใช้ชีวิตปกติของเด็กคนนี้แม่งถูกกดขี่ข่มเหง ถูกแบบดุ ถูกกรอบที่พ่อแม่ตั้งไว้อะเอามาตีเด็กคนนี้ให้อยู่ในกรอบ แค่เอากรอบมาตีให้เด็กอยู่ในกรอบไม่พอเว้ย ยังกล้าเอามือเนี่ย ไปตีเด็กคนนี้ให้รู้สึกเจ็บปวดทางร่างกาย จนมาวันหนึ่งครับ ไอ้ตำนานเทียนร้อยเล่มของเด็กคนนี้ที่ได้เริ่มเล่าไปถึงประมาณแบบเกือบเกือบครึ่งทางแล้วเนี่ย มันเริ่มมีพลังงานบางอย่าง สงสารเด็กคนนี้แล้วเริ่มช่วยเด็กคนนี้เลยเว้ย ผมขอบอกตรงนี้คือสปอยนะครับ ตรงนี้ไม่ได้อยู่ในเล่มเล่มนี้นะ ถ้าใครไม่อยากโดนสปอยข้ามไปข้ามไปก่อนได้เลย แต่ถ้าใครอยากดำดิ่งลึกและอยากรู้ถึงเหตุผลที่ไม่อยากวางหนังสือการ์ตูนเล่มนี้ลงก็ฟังต่อเถอะครับ มีช็อตช็อตหนึ่งในการ์ตูนประมาณตอนที่ยี่สิบกว่าๆตอนที่เจ้าเด็กคนนี้นั่งเล่านั่งนู่นนั่งนี่อยู่แล้วแบบมาถึงตอนจบของเรื่องเรื่องนั้นเขาก็จะทำเหมือนเดิมนั่นแหละก็คือปิดเรื่องสรุปเรื่องให้เราฟัง แล้วก็จะบอกฝันดีกับเราถูกไหม ไอเด็กคนนี้นั่งเล่ากำลังจะปิดจะปิดเรื่องละอยู่ดีๆแม่เขาเดินเข้ามาเว้ย แล้วถามว่าเฮ้ย คะแนนสอบอยู่ที่ไหนไอเด็กคนนี้ก็ทำเหมือนโนบิตะเลยเว้ย โกหกไปว่า คะแนนสอบยังไม่ได้เลย แต่คุณแม่เนี่ย ก็ไปเปิดกระเป๋าของเด็กคนนี้ หยิบกระดาษข้อสอบขึ้นมา แล้วเหมือนกับว่าผลสอบ จะได้ไม่เป็นตามที่คุณแม่คาดหวังไว้ คุณแม่คนนี้ก็เลยฉีกกระดาษ ข้อสอบทิ้ง แล้วกำลังจะตบเด็กคนนี้ครับ ในขณะที่คุณแม่ง้างมือแล้วจะตบเด็กคนนี้แล้วเนี่ย ภาพก็ตัดไป แล้วไฟก็ติดขึ้นมาอีกทีหนึ่ง โชว์ให้เราเห็นว่ามีดินสอแท่งหนึ่ง แทงที่มือของคุณแม่ แล้วหลังจากนั้นคุณแม่ก็กลัวเด็กคนนี้ไปเลยแล้วก็บอกว่าเด็กคนนี้เนี่ย โดนผีสิงมีวิญญาณชั่วร้ายสิงสู่อยู่ จากเด็กคนหนึ่งที่แม่งถูกทรีตแย่อยู่แล้วชีวิตแม่งแย่อยู่แล้วกลับต้องมาโดนแม่ตัวเอง สาปแช่งมองว่าเป็นปีศาจร้ายอีก ทุกคนลองคิดดูเลยครับว่าถ้าคุณเป็นเด็กคนนั้นนะ คุณจะรู้สึกยังไงวะ แล้วถึงการ์ตูนเรื่องนี้นะครับไม่ได้บอกว่าเด็กคนนี้รู้สึกแย่หรือไม่ดี แค่ไหนก็ตาม แต่มันมีตอนหนึ่งครับที่เด็กคนนี้ถูกขังไว้ในห้องนอนของตัวเองเพียงเพราะตัวเองตื่นสายแล้วมาเล่าเรื่องให้เราฟังจนพ่อแม่ขังเขาไว้ในห้อง แม่งมีช็อตหนึ่งเว้ย ที่เด็กคนนี้ กำลังจะ ปีนออกจากหน้าต่างที่ห้องนอนของเขา ผมขอเล่าย้อนเท้าความถึงทฤษฎีทฤษฎีอันนี้นะครับทฤษฎีตีตีภาพเนาะ บ้านคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่ห้องนอนเนี่ยถ้าจะเป็นบ้านเดี่ยวนะห้องนอนจะอยู่ชั้นสอง แล้วจะมีหลังคา ทั้งสองชั้นก็คือให้ให้นึกถึงบ้านโนบิตะ แล้วสมมุติได้ว่าเด็กคนนี้อยู่หน้าต่างชั้นสอง แล้วเด็กคนนี้กำลังจะปีนหน้าต่างออก เด็กตัวเล็กๆอ่ะแม่งอาจจะอยู่แบบประถมปลาประถมกลางประถมปลายอะไรเงี้ย กำลังจะปีนออกจากหน้าต่างเพื่อที่จะหนี ชีวิตที่เขาเป็นอยู่ตอนเนี้ย ชั้นสองนะเว้ย เด็กตัวเล็กๆแค่นั้นตกลงมาอย่างน้อยต้องมีคอหักแขนหักถูกไหมแต่อาจารย์ อันจิก็โชว์ให้เราเห็นว่าเด็กคนนี้ พยายามจะหนี ออกจากชีวิตชีวิตนี้แต่ก็โดนหยุดไว้ได้ แล้วตัวเนื้อเรื่องเองเนี่ยก็ยังไม่ได้มาถึงจุดจบนะครับผมก็ยังไม่รู้ว่าตอนท้ายเนี่ยเขาจะเสนออะไรจะตีแผ่ความน่ากลัวความ dark ของการ์ตูนเรื่องนี้ออกมายังไงแต่ ผม จะติดตามการ์ตูนเรื่องนี้ต่อไปแล้วอยากให้ทุกคนนะครับที่ชอบการ์ตูนสยองการ์ตูน dark การ์ตูนตับพังตับแข็งการ์ตูนทำลายตับเนี่ยไปตามอ่านกันครับ ร้อยตำนานสยอง ที่มีผมตายเพียงคนเดียวอ่ะถ้าชอบถ้าใช่ผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปแนวๆนี้ บ่อยขึ้นละกันหลังจากที่ผมทิ้งไปแบบเกือบปีเลย ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปคลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันต่อภายในคลิปหน้า วันนี้ สวัสดีครับ